ขออนุญาตถาม จากกระแสข่าวที่มันออกมาคนโยงไปที่น้องเบ็คกี้
คืออันเนี้ยเอาจริงๆคือไม้อะเห็นข่าวแล้วแล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่ คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ เขามาโพสต์คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง
คือพอมีข่าวเราได้คุยกับอีกฝั่งไหมคะว่าเออมันเป็นยังไง
พอมีข่าวก็มีบอกน้องว่าเอ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ เราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะคือตัวน้องแบบว่าเขาซีเรียสไหมหรือว่าตัวไม้บอกเขายังไงบ้างอะไรเงี้ย
หมายถึงยังไงนะครับ
เรื่องข่าวคุยกันที่คุยกับน้องที่คุยกับน้องเป็นยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้คุยกันเยอะครับผมแค่บอกเฉยๆว่าเออมีเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
มีเรื่องนี้นะ แล้วเขาว่ายังไงบ้าง น้องเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ตอบไปตามนั้นเลยครับ
ตอบไปตามความจริง
ตอบตามปกติถ้าถูกถามก็ตอบไปตามปกติเลย
นี่ก็คือเป็นรู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ดีกว่าหลายคน
คือผมกับน้องเนี่ยเป็น friend circle เดียวกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นเพื่อนๆในแก๊ง
ใช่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 
กลุ่มอยู่แล้วโอเค
มันจะมีโอกาสพัฒนาไหมหรือว่าโอกาสแบบผีผลักหรือเปล่า
พี่ครับคือเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเคนะไม่ได้จีบใครเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็พยายามที่จะผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจนหรือแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กำลังจะคลอดแล้วก็มีอีกหลายๆธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยไม้อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องเขาและไม่ได้จีบใครเลย
คือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับผมโสดครับโสดครับ